ได้ได้ได้
จ้าเอาให้ยายทวดเนาะ พี่พลอยเอานี้ไปให้ยายทวดหน่อย เอานี้ไปให้ยายทวดหน่อยเนี่ยเอาเข็มขัดไปให้ยาย มา ใช้หน่อย เอาให้ยายทวดนะคะให้ยายทวดนะคะ ไปให้ยายทวดเลยค่ะ ยายทวดอยู่ไหนไปให้ยายทวดก่อน
เอ้ยกูหนาวสู
ไหน ไหนยายทวดอ่ะ
โอ้ย
โอ้เล่นแล้วให้เล่นก็เล่นแล้วโอ้ยอีหล่าข่อยอืมอร่อยไหมลูกอืม มาให้ยายกินหน่อยลูกให้ยายกินหน่อย ให้ยายกินหน่อยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวยายจะกินแล้วนะ
แดงแดงแดง
อืมอร่อย
แดง
กิน
จ้า ยายกินแล้วเนี่ย
ไป
กินแล้วนะ
กินกิน
ยายกินลูกที่สองแล้วนะ
กินก็
จ้าจ้าจ้า
เอ้ยมันพี่เหรอเพื่อน
น้องกินเลย
อืมอร่อย อืม จะกินกับยายเดี๋ยวเขาจะกินกับยาย อืมอืม อืมอร่อยไหมคะ
หน้าบาดไม่เห็นติแม่มึง
อืม
หมด
อร่อยไหมคะ
ไม่ไม่
อืม
ยังไงค่อยให้
อร่อย
เนี่ย
อืมแซ่บอืมแซ่บอืมแซ่บกินน้ำข่อย
กินเลย
จากว่าข่อยมันใส่ว่าตะข่อยข่อยมือนี่
กินเลย กินเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ทิ้งอันนั้นมันเป็นแผลยายเอาทิ้งน่ะมันเป็นแผล นี่นี่นี่โอเค หนูเก็บไว้กินหนูเก็บไว้กินนะคะ
อืม น่ารัก
เอา
ละ
เนี่ย ลูกได้แซ่บเขากินเนี่ยเออเขากินเนี่ยลูกเขา อืมบักขามป้อมนะคะ อ่ะหนูนั่งลงนั่งลงดีๆเออโอเคนั่งตรงนั้นแหละ
จม จมไป
อืมอ่ะ สมปะลูก <laughs> น้องเพชรว่าจมให้เอ้ยจมปะลูก เออกินมะเขือเทศเหมือนเดิมเพราะว่าส้มเปรี้ยวเหลือเกิน กินจะได้ขี้ง่ายๆแม่
จม แม่ จม
เออ <laughs> แม่สม
ลา
<laughs> ตาเออเออ
ลาจม
อือตาสมตามาเอามะขามป้อม
ตรวจหีกัน
<laughs> เออตามาเอา
ตรวจหีกันนี่
บน
<laughs> เออตา ตามาเอา
นี่หน่อย
ตรวจหีหมอกันนี่
เออ
บุยอยู่ในโรงงานดู
เอ
ตรวจตรวจเออตรวจเออตรวจตรวจตรวจ
อเอาขาเข้ามาขาเข้ามามันจะตกลงไปทางนั้นนะหนูต้องหนูต้องกลัวด้วยนะลูกมันตกลงไปมันเจ็บนะ
ตกลงไปหันโอ้ย
เออมันเจ็บเนี่ยเนี่ยบอกไม่ฟัง
ไป
เออเออชมมาลูกโอเคโอเคชม อันอันนี้เอาทิ้งไปลูกเออเอาใหม่
โอ้ที่มันมันนั่นตะหมูนั่น
อืม หนูเอาใหม่
บอกไว้เอ้ย อย่าไปหาทำหาวนั่น
แม่แม่แม่หนูดูอยู่นี่แม่นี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 ่อันเนี้ยอันเนี้ยนี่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 เห็นไหมนี่อะไร มันมันครั้งที่หนึ่งแล้วนะเตือนครั้งที่หนึ่งนะ จะฟังยายไหม หนึ่งเออนะลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
ลูกขวบ
ฮึฮึ
เขากินอยู่ไหม
มันยังไงยัง
อืม
เดี๋ยวบ้านไอ้
อืม
อม
อืม
อืม
อืม เออหนูดูอยู่
ดูอยู่น่ะดูแล้วมันสิไปจังไดล่ะ
<laughs> หนูดูอยู่นี่ไงหนูจับขาอยู่นี่ไงแม่
มันเสียงจังฝาดเท่มากเลย นะสู่ว่าฝาดพอดี
โอ้มะกอกอู้ขอบคุณค่ะเอามามา ไม่มีตำส้มพอดีเลยเอาหยิบเอาลูกหยิบเอามาหยิบเอามา โอเค
จม
อาจจะจ้มมาตาหน่อยจ้มจ้มอ่ะ
นั่นในเรื่องกำป้อม
<laughs> ขามป้อม <laughs> ตาเออ <laughs> เอาขามส้มให้ตา <laughs> ส้มตาบอกว่าส้ม
ขอขอ
ขอขอ